ยังตามไม่ค่อยจะทัน
หากมีร้อยจะให้ทั้งร้อยเสกสรร ความห่างแต่คำรัก
อืมโอเค เลยครับขวัญจะเออถังอย่าลืมอย่าหน้าไอ้นี่ไปนิดนึงบางทีที่เขาส่งมาก็แบบ อย่ามัวแต่เอาหล่อ
อ๋อครับ
เราก็ต้องยิ้มแบบแหมไม่ให้หรอไม่ให้หรอก็ต้องแบบมีแบบแอบยิ้มนิดนึง
ไม่ให้เลย
ไม่ให้เหรอ
นิด
เอา
แอบนิด
ไม่ให้
ไม่ได้นะอะไรอย่างเงี้ยครับมันแบบมันมุมมันจะมีมุมอย่างนั้น
ไม่ให้อ๋อ อ๋อใช่ อ๋อไม่ให้เหรอทำได้ยังไงอ๋อไม่ให้
ไม่เหรอแบบว่า
แล้วดูดิหันไป
ปะมุกกับถังไม่ให้
แอบอมยิ้มอะอะไรปะ
ไม่ไม่
ไม่ให้ยังไง
แอบอมยิ้มแบบ อืม
อืมอืม
อืม
อืม
อย่างเงี้ยเหรอ
อืม
เออเออ
มันจะหื่นไปเปล่า
ไม่ไม่หื่นหื่นแบบว่า
เฮ้ย
แบบโทษทำหน้าหื่นดิ
ไม่เห็นหื่นเลย
อันนี้ของขึ้น
ผมทำนิดเดียว
นั่นมันหืนหน้าพี่หืน
อ่ะโอเคเดี๋ยวให้คู่นี้ก่อน
ทำยังไง แหม
อ่ะลองเดินลองเดินบล็อกก่อนไหม ได้เลย
เอากับเพลงเลยเหรอ
โอเคโมกแล้วเดี๋ยวเราเล่น
ยวก
เฮ้ย
จอมขวัญไม่น่ามอง